ช่วงนักวิชาการแนะนำตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่สวนทุเรียนทรายทองที่จังหวัดจันทบุรีค่ะพี่ดำคะที่เมืองจันทร์เนี่ยทุเรียนตอนนี้ระยะไหนแล้วคะ
นี่เลยน้องเฟิร์นระยะมะเขือพวงใหญ่เกือบบานแล้วครับอีกประมาณ
ค่ะ
7-10 วันเขาจะบานนะครับแล้วหลังนั้นก็เก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณปลายเดือนมีนาจะตรงราคาพอดีเลยครับ
ค่ะ พี่ดำคะแล้วดอกระยะเนี้ยเราจะมีการจัดการดูแลยังไงบ้างอะคะให้เขาติดลูกดีแล้วก็ขึ้นลูกดีอะค่ะ
น้องเฟิร์นมันมีหลายปัจจัยมากกันน้องเฟิร์น
ค่ะ
ที่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของโรคและแมลง
อืม
ก็คือเรื่องโรคเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมไงเช่นว่าดอกบานปุ๊บเราจะไปเอาเลยเนี่ยหรือฉีดยาตอนดอกบานเพื่อป้องกันเลยเนี่ยบางทีมันไม่ทัน
อืม ค่ะ อืม
ส่วนมากเนี่ยพี่จะเน้นเลยก่อนที่จะดอกบานเนี่ย
ค่ะ
เราควรลงยาสักครั้งหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของดอกร่วง นะครับเช่นโปโคราด
อืม ค่ะ
โพพิโคนาโซล
อืม
พ่นก่อนดอกบาน1ครั้งแล้วก็ตอนเริ่มขึ้นลูก
ค่ะ อืม
เริ่มขึ้นหนามแล้วก็ลูกเล็กสักหน่อย
อืม อืม
นะครับก็จะช่วยได้ดี
แล้วนอกจากโรคแล้วแมลงล่ะคะพี่ดำที่เขาจะมารบกวนเนี่ย
โอ้โห
เราจัดการยังไงคะ
แมลงเนี่ยปัจจัยหลักเลย
อืม
รู้ไหมน้องเฟิร์นจากทุเรียนโลละ100เนี่ยอาจจะเหลือ80
ค่ะ
บาทก็ได้
อือหือค่ะ
นะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราจัดการไม่ทันนะตัวที่สำคัญที่สุดคือเพี้ยไฟ
อืม
เนี่ยถ้าเราฉีดจัดการไม่หมดนะเขาจะเป็นหนามจีบพอเป็นหนามจีบเสร็จเนี่ยราคาจะถูกลงเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ก็เลยแนะนำนะครับต้องลงยาฆ่าเพี้ยไฟ
อืม
ก่อนดอกบาน1ครั้ง
อืม
เริ่มขึ้นลูกเป็นลูกอีกประมาณนิ้วโป้อีกสักครั้งยาที่ใช้ก็จะมีอิมิดาคลอปริดไทอะมีท็อกแซน
อืมค่ะพี่ดำแล้วมันยังมีแมลงอะไรที่จะมารบกวนอีกไหมคะเนี่ย
โอ้โห อีกเยอะเลยน้องเฟิร์น
อืม
หนอนก็ด้วยนะครับตรงนี้บางทีเราอาจจะบวกยาพวกแลมด้าไป
ค่ะ อืม อืม
ฆ่าหนอน
อืมค่ะแล้วนอกจากโรคแมลงเรามีการจัดการอย่างอื่นอีกไหมคะ
โอ้โห ในเรื่องการทำทุเรียนเนี่ยเขาถึงว่ายากไงน้องเฟิร์นสิ่งที่ต้องทำน้องเฟิร์น
อืม ค่ะ
ก็คือการให้น้ำเพราะว่าแต่ละสวนแต่ละพื้นที่มีสภาพดิน
อ๋อค่ะ อืม
สภาพอากาศไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จะมีการให้น้ำที่แตกต่างกัน
แล้วเราจะมีหลักในการจัดการระบบน้ำยังไงบ้างอะคะ
ใช่ซึ่งพอเราเป็นนักวิชาการเนี่ยเราก็เพียงแค่ให้หลักแบบคร่าวๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเกษตรกรต้องสังเกตเองแต่หลักโดยทั่วไปน้องเฟิร์น
ค่ะ
ก็คือก่อนดอกบานอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่ไข่ปลาเหยียดตีนหนูจนถึงระยะเนี้ยถ้าเราเห็นดอกชัดนะครับเราก็เริ่มอัดน้ำอัดน้ำอัดน้ำมา
ค่ะ
เกษตรกรอาจจะให้ประมาณสัก 30-40 นาที
อืมค่ะ
วันเว้นวันให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ก่อนดอกบานเนี่ย ถ้านะให้น้ำเยอะเขาจะไม่ค่อยติด
ค่ะ
เราต้องฝึกให้เขาเริ่มอดน้ำแล้ว
อืม
ซึ่งก่อนที่เราจะถึงระยะเนี่ย เราควรจะอดน้ำให้น้ำน้อยมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว หลังจากที่ดอกบานแล้วดอกเขาจะเริ่มโรยนะครับพอโรยเสร็จนะครับเขาก็จะเข้าสู่ระยะหางแย้ไหมตอนที่ระยะหางแย้ไหมเนี่ยตอนนี้ก็น้ำยังน้อยอยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นพอลูกนะครับเริ่มขึ้นหนามแล้วประมาณเท่านิ้วก้อยเนี่ยแหละน้องเฟิร์นเขาก็เริ่มเพิ่มน้ำ
อ่า ค่ะ อืม
นะครับ ก็อาจจะเป็น20นาทีก่อนนะครับอาจจะเป็นวันเว้นวันแล้วค่อยๆเพิ่มนะครับ
อื ม
แต่ถ้าเราเพิ่ม มากไปเนี่ยบางทีเขาจะหลุดร่วงได้ง่าย
ค่ะ
นะครับเราค่อยๆเพิ่มเดินน้ำ
อืม พี่ดำคะแล้วการจัดการอย่างอื่นล่ะคะเรายังมีอีกไหมคะ
เราจัดการเรื่องโรคแมลง
ค่ะ
ระบบน้ำ ต่อมาเนี่ยเรามาจัดการระบบ
ค่ะ
ต้นทุเรียน
อืมค่ะ
อย่างแรกก็คือแขนงหลังจากที่ทุเรียนเริ่มออกตั้งแต่ระยะไข่ปลา
ค่ะ
จนถึง มะเขือพวงใหญ่เกือบบานเนี่ย
อืมค่ะ
เกือบ2 เดือนเนี่ยน้องเฟิร์น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแขนงกิ่งเล็กเขาเยอะมากเราต้องสอยแขนงกิ่งเล็กออกและระยะมะเขือพวงใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะทำการแต่งดอกนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือแต่งแล้ว
อืม อืมค่ะ
เขาจะแต่งเป็นช่วงๆนะครับเว้นช่องไฟไว้
ค่ะ อ่าโอ้โหพี่ดำคะเราจัดการอย่างเงี้ยเฟิร์นว่าทุเรียนเราติดดีแน่นอนเลยค่ะแต่ว่าที่สำคัญนะคะขาดไปหนึ่งอย่างก็คือการให้ปุ๋ยทางใบนะคะให้ทุเรียนเนี่ยติดดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยเราทำยังไงคะพี่ดำ
โอ้ อย่างนั้นมันต้องใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนน้องเฟิร์น
ค่ะ
แต่พี่อยากอธิบายการใช้ปุ๋ยแต่ระยะของทุเรียนก่อนไหมจนถึงระยะนี้จึงติด ไปเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ชมทุเรียนแล้วก็คุยกันไป
ได้ค่ะ
โอเคก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องการใช้ปุ๋ยติดดี
อืม
เราไปดูดอกที่ระยะต่างๆดีกว่าแล้วก็ใช้ปุ๋ยระยะต่างๆเตรียมความพร้อมก่อน
ได้ค่ะ
นี่เลยเราไปดูที่ดอกระยะแรกก่อน
ค่ะ
ก็คือมันคือระยะไข่ปลาออก
อ๋อ
นิดๆ
อ๋อเขาเป็นแบบตุ่มไข่ปลาขึ้นมานิดนึงอืม
โอเค นิดเดียว แล้วก็ต่อด้วยเหยียดตีนหนู มะเขือพวงเล็ก แล้วก็นี่น้องเฟิร์นใหญ่มาอีกหน่อยระยะมะเขือพวง
ค่ะ
เป็นไงบ้างน้องเฟิร์นเห็นแล้วตั้งแต่ระยะไข่ปลาเหยียดตีนหนู แล้วก็มะเขือพวง
อือหือ
ที่เราใช้ปุ๋ยบำรุงมาก็คือ 10 52 17 เราก็จะได้ดอกโตแบบนี้ใช่ไหมน้องเฟิร์นอันนี้เขาแต่งดอกแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออันนี้แต่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ดอกโต
อืม
แล้วปุ๋ยที่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ติดดีก็จะมีเกตกรีน โบโรแคล
ค่ะ
และก็ท็อปเอ็น
อืม
เราพ่นก่อนดอกบาน
ค่ะ
1 ครั้งหรือดอกที่ตุมๆหรือเริ่มหอมอย่างเงี้ย1 ครั้ง
อื
แล้วก็เริ่มขึ้นหนามลูกเล็กๆแล้วก็ประมาณลูกเท่านิ้วโป้งอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
เท่านี้ก็ติดดีแล้วแล้วก็สร้างเปลือกด้วยแต่ในเรื่องดอกนะถ้าเกษตรกรเขาคุ้นเคยกับการใช้ธาตุสังกะสีเนี่ยเราก็มีตัวแมกกาซิงให้นะ
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นคีเลต 100% ด้วยใช้แล้วได้ผลมากตัวนี้เราจะใช้ร่วมกับตัวท็อปเอ็นเสริมให้เขาติดดีก็ได้ครับน้องเฟิร์น
แล้วจุดเด่นของปุ๋ยกิฟฟารีนเราแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยให้ทุเรียนติดดีได้ยังไงอะคะ
คือการเรื่องของการติดดีเนี่ยเกษตรกรรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือแคลเซียม
อืม
คือแคลเซียมของเราเนี่ยเป็นแคลเซียมคีเลต 100%
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือถ้าแคลเซียมไม่อยู่ในรูปของคีเลตเนี่ยเขาจะไปจับกับตัวอื่น นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเกิดผล
ค่ะ อืม
ของเรามีสารคีเลตหุ้มไว้
อื
ไม่ไปรวมตัวกับสารอื่นได้ผล
ม
100%
พี่ดำคะแล้วอีกตัวล่ะคะท็อปเอ็นของเรา
ตัวนี้ต้องบอกสุดเลยนะ
อืม
เพราะตัวนี้นะครับเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาเป็นเทคโนโลยีของอเมริกาเป็นปุ๋ยไนโตรเจนแบบค่อยๆปลดปล่อย
อืม
นะครับมีผลต่อการติดและก็ดอกโตขึ้นลูกแล้วก็สร้างเปลือก ได้เจ๋งมากน้องเฟิร์น
พี่ดำคะแล้วตัว ท็อปเอ็นของเราเนี่ยมันต่างจากปุ๋ยไนโตรเจนที่ตัวหน้าสูงตามตลาดทั่วไปยังไงอะคะ
ตัวนี้แหละ ถ้าใครไม่เข้าใจผลของการใช้ท็อปเอ็นเนี่ยน้องเฟิร์นเป็นสิ่งที่ยากเลยนะที่เขาจะยอมใช้
ค่ะ อืม
ถ้าเขาคิดว่าเป็นปุ๋ยไนโตรเจนปกตินะเขาจะไม่กล้าใช้เลย
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยไนโตรเจนปกติที่ตัวหน้าสูงในระยะก่อนดอกบาน
ค่ะ อืม
หลังดอกบานแล้วก็ผลเล็กเนี่ย
ค่ะ อ่า
ปัญหาคืออะไรบ้าง เกิดบานแตกใบอ่อน
อ๋อค่ะ
ร่วง แต่ตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นชัวร์ตอนบานนะน้องเฟิร์นบานพึบทั้งต้นจานดอกใหญ่
อืม
แล้วตอนที่ขึ้นลูกนะขึ้นเร็วมาก นะครับ
โอ้โห
เขาจะขยับเร็วขึ้นหนามเร็วติดดีมากเกษตรกรบอกว่าฉีดปุ๊บโตปั๊บตัวเนี้ยโห
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรชอบมากเลยน้องเฟิร์น
สุดท้ายนี้นะคะเฟิร์นขอฝากปุ๋ยทางใบกิฟฟารีนเรานะคะบำรุงนะคะตั้งแต่ช่วงก่อนดอกบานเริ่มขึ้นหนามนะคะแล้วก็ลูกเท่านิ้วโป้งค่ะก็คือตัวเกตกรีนโบโรแคลแล้วก็ท็อปเอ็นค่ะสูตรนี้นะคะใช้แล้วขึ้นลูกดีแน่นอนค่ะ